จะเป็นใครนะ ตัวเตลหรือเปล่า วิฮันเทส เนียนวะ เนียนไหมเนี่ยเห็นแล้วอ๋อ ใช่เหรอเอ้า ทุบออร่า ทุบออร่าอาจารย์เอ๊ะเอ้าไม่เห็น ไม่มีไม่น่าจะมีนะ เอ้า ทำไมเป็นงั้นน่ะ ขวานที่เดียวล้ม ไม่มีโอกาสแก้ตัว ห้องวีแน่เลยว่ะบ้านใหญ่ได้มีห้องวีนะอ้าวไม่ใช่ข้างนอก โอ้โดนซ้ำอีกแล้ว ฝั่งขวาขวาหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ทำไมตีนอนเร็ววะ ตีนอนเหลืองวัด เปิร์3%หรอ ตีตอนเหลืองได้จากอะไรวะเฮ้ย ไม่ใช่คนเจ็บ ฝั่งไหนวะ เอาเงียบ เอา เงียบงัน ไปขวาน มันเห็นใครอะเฮียเร็ว จากบ้านเล็กจากแถวบ้านเล็ก เฮ้ย มัน จะเอาคอนเทนต์แย่ละ เอ้า บ้านเล็กผมเดาว่าน่าจะบ้านเล็กนะ ขวัญปิ๊งปิ๊งด้วยได้ยินเสียงยันนี่เลย เฮ้ยไอคนนี้มีนี่ มีปั่นเครื่องไว เฮ้ยไอคอเด็ดนี่ต้องระวังนะเนี่ย คอเด็ด คอเด็ด มันจะทางข้างเฮ้ยเชี่ย อุ้ย แตกหนึ่ง ทำไมเอด้ามันรอดวะเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเสร็จด้วยเหรอ โอ้โห เก่งยังอ่ะ เฮ้ยแอบ เฮ้ยใจกล้ายังวะผมไม่กล้าละ ผมวิ่งออกมาก่อนแล้วไปบ้านใหญ่ ไปดมเครื่องเสร็จเหรอ รอก่อนนะ เครื่องบ้านเล็ก เฟิงหมินช่วย เฮ้ยมันไปเติมไอ้นี่แน่เลยว่ะไปเติมขวานนะ เฮ้ยเห็นหัวแล้ววะ โอเค ไปละ ตรงเนี้ย มีสักเครื่องไหม ไม่มี อู้กระตุกกระตุกกระตุกเอ้ยอย่าละ ในบ้านใหญ่มีเครื่องโอเค มา จุ่มก็ได้วะ โอ้โห โดน ขวาน ไม่ โดนขวานไอ้นี่ขวานโนวัน ไปไหนวะ เชี่ย โอ้ย ออกมาแล้ว เฮ้ยมีใครไปช่วยมันหน่อยวะ เฮ้ยมันยิงเช็คอยู่เลยเฮ้ย ขวานโนวัน ใครจะออกให้โง่ เสียงใกล้ๆอยู่เลยวะ อันนี้เป็นอ็อบเจกต์ชนไม่ได้ ไม่ไปละ ขึ้นไปนะ มาจริงด้วย เฮ้ยเจ้าตกใจเฮีย วิ่งเปิดรอยมาด้วย มันจะเห็นก็เพราะนายนี่แหละนะเพื่อนนะ โอ้ยคนนั้นโดนอีกแล้ว ส่งไม่ดีว่ะถ้าไอ้นี่ปั่นเสร็จนะ แย่แล้วแล้วเราคือเราบอกเขาไม่ได้ด้วยนะ ทีนี้แหละถ้าข้างบนเสร็จเนี่ยซวยแน่ โอ้ชิปมันเอาเสร็จจริงว่ะเอ้ยไม่เอ้ยโอเค เหมือนได้ยิน โอเคสวยสวยสวย เราต้องไปเครื่องนั้นแหละ ไหนวะ killer เฮ้ย ใจเย็น เปิดรอยไป เอาเฉย เปิดรอยแล้วก็ทิ้งกันไป ผมว่าก็ต้องเครื่องเอด้าแหละ เครื่องข้างล่างนะครับเราเปิดล่อก่อน เปิดรอยเลย บนเนินปะ อ๋อนี่ไงบนเนิน โห อันตรายโคตรเลยว่ะ กับ ขวาล่างปะคอเด็ดให้ปั่นขวาล่างเห็นละ ข้างบน ยึกยักกับเอด้าวะ ไม่ใช่วะเอ้ยใช่ใช่ถูกแล้ว ไม่ใช่ข้างบนด้วยนะข้างล่างข้างล่าง พูดผิด วนวะ โดนจูงเลยเหรอเฮ้ยน้อง ทำไมทำงี้วะ โอ้แล้วแยกกันปั่นอะ ทำไงเดียทีเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเช็คเช็ค เฮ้ย ชิปเฮียละ เฮียกูซวย ไปก่อน เอ้ยทำไมเป็นกูล่ะ โล่งๆ เอาอย่างนั้นซะละ เฮ้ยแต่เพื่อนตึงว่ะไอ้คอเด็ดเนี่ย คุณเอาขวัญโนวันมาคุณก็มั่นใจหน่อยดิโถ่เอ้ย เพราะว่าเราก็โดนบัฟง่าย เขามีแต่บัฟให้เก่งขึ้นแต่เราบัฟให้โลก เดี๋ยวกูระบัฟ บัฟ นะ บลัฟเออ <laughs> ไม่ใช่เปิดฝั่งนี้ป่ะ คนน่ากลัว ปล่อยแล้วเหรอ โห ปล่อยแล้ว ตัวอยู่ข้างล่างไหมเหรอ ประตูข้างล่างไหมเหรอ What? ประตูมีล่างอันนึงอ่ะใช่ป่ะ ว้าว วัดอ่ะ ใจร้อนอย่างเลยเอด้า เนี่ยแค่นี้เอง จังหวะนี้แหละ ขวานมันหมดแล้ว โอ้ มันไม่มีขวานแล้ว <laughs> มันไม่มีขวานโอ้ย มันต้องเติมมันต้องเติมเจอกัน ไปละมันหนึ่งขวานอะ เติมขวานว่ะ ระวังระวังระวัง ระวังหัว โอเค ไปละ <laughs> ไม่มีขวานแล้ว ต้องตีไล่ออกไป